ครับสวัสดีครับพี่น้องๆชาว คนเล่นปืนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มา เอางานมาให้ดูนะครับ ครับตัวนี้เป็น ไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้สัก ครับผมตัวนี้เป็น ร่อง25 มิลครับแอนตัวนี้ไปใส่ปืน ลมสูบมือนะครับ เป็นร่อง25 มิลนะฮะเสาะร่องให้นะครับ <coughs> ครับตัวนี้ก็ แกะลายกันลื่น ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ขี้เหล็ก ข้างจะเป็นลูกผสมนิดนึง แอร์อาร์มกับลูกซองผสมกันออกมา ประมาณนี้ ครับผม นี่ก็ทำเว้าให้หน่อยหนึ่งสองข้างครับ ท้ายนี่ก็เป็นท้ายลูกซองครับลูกซองตัวนี้ก็ จะคล้ายๆเป็นแอร์อาร์มครับ ร่องเกาะตัวนี้ร่อง35ตัวนี้ตัวปืนของลูกค้าบอกว่าเป็นของช่างหวานนะครับ ครับก็เสาะร่องตามนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อช่างมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับถ้ายังไงก็โทรมาคุยกันก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้อง add ไลน์ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าจะสั่งจริงก็ add ไลน์กันมาก็ได้ครับโทรมาคุยมา สอบถามราคากันก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสอด ครับผม ตัวนี้ก็จะจับได้ทั้งสองข้างนะครับสองด้านนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ทำร่องนี่ไม่ให้นะครับ นี่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาจับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแก้มก็มีสอง ข้างนะครับสองด้าน ครับยังไงก็ฝาก ตามผลงานด้วยนะครับ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อมานะครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ